วันนี้จะพาทุกคนมาดูเครื่องดูดฝุ่นนะครับ เครื่องดูดฝุ่นที่ ผมซื้อมาแทนตัวเก่านะครับอันนี้ก็ สั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับ ดูนะครับนี่ ตัวใหญ่เบ้อเลยนะครับ ก็คือตัวเก่าเรียบร้อยไปแล้ว พอเสียไฟแล้วไฟไม่มา ก็เลย ต้องซื้อตัวใหม่ครับ ตัวนี้ ซื้อมาจาก Lazada นะครับ ยี่ห้อ ยี่ห้อ Total นะครับ ซื้อมาจาก Lazada ราคา สองพันสองร้อย บาทนะครับนะตัวนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมาแกะให้เพื่อนๆดูว่า เครื่องดูดฝุ่น แบบนี้เขาเรียก แบบอุตสาหกรรมนะครับอุตสาหกรรมหมายถึงว่าตัวนี้เนี่ย เป็นเครื่องดูดฝุ่นขนาดใหญ่นะครับ มีถังจุ จุดีที่ประมาณที่สามสิบลิตรนะครับ ที่ก็บอกไว้ก็คือสามสิบลิตรในนี้ ก็ใส่กล่องกระดาษมาอย่างดีนะครับ ใส่กล่องกระดาษมาอย่างดี ในนี้ก็จะมีนี่ ถังถังขนาดสามสิบลิตร นะครับ ใน ที่เขาบอกว่าในในร้านที่เขาขายเขาบอกว่าตัวนี้สามารถที่จะดูดฝุ่นได้นะครับ ดูดน้ำได้ เดี๋ยวลองมาแกะกันดูที่ว่า ข้างในจะมีอะไรนะครับ ขนาดที่ซื้อมานะครับเป็น หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ เป็น หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ที่ซื้อมาจาก Lazada เป็นรุ่น ที วี ซี หนึ่งสามสาม ศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะมีหลายแบบนะครับ จะมีหลายกำลังนะครับ กำลังของมอเตอร์นะครับ ก็จะมี หนึ่งพัน ตั้งแต่ หนึ่งพัน ขึ้นไปจนถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ตัวนี้ที่ผมซื้อมาก็ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเหมาะนะครับ สามารถที่จะเอามาดูดฝุ่นตามบ้านนะครับ แล้วก็เอามาดูด ฝุ่นในรถนะครับ ในรถยนต์นะครับ คือถ้าใช้ตัวนี้แล้วเนี่ย สามารถใช้ได้ครอบคลุมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูดฝุ่น จาก ในบ้าน ก็ดูดฝุ่นในรถยนต์อะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวจะมาดึงให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยครับ ออกมาจากกล่องก็จะตัวใหญ่นะ ใหญ่เริ่มเลย ก็จะมีถัง เป็นถังเก็บฝุ่น ถังเก็บน้ำนะครับ แบบสแตนเลสนะครับ แต่ก็ไม่ใช่สแตนเลสแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะดูแล้วเนี่ย ก็น่าจะเป็นสแตนเลสผสมนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็คือ ด้านบนก็จะเป็นมอเตอร์นะครับ มอเตอร์สำหรับ ดูดฝุ่นนะครับ ดูดน้ำได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เดี๋ยวก็จะทดลองใช้ดูก่อนว่ามันจะทน ประมาณได้สักใกล้กี่ปีนะครับ ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ปล่อยน้ำนะครับ เวลาเราดูดน้ำเนี่ยตัวที่ผมหมุนอยู่เนี่ยก็คือจะดูดน้ำเสร็จแล้วก็จะปล่อยน้ำออกมานะครับ มอเตอร์ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ เวลาดูดน้ำก็จะทำให้น้ำ ไม่ได้ ไหลผ่านด้านบนนะครับ วันนี้ก็จะมีตัวล็อกนะครับ ระหว่างตัวมอเตอร์แล้วก็ตัวถังนะครับ จะมีล็อกสองข้างนะครับ อันนี้ล็อกสองข้าง รู้สึกว่าตัวนี้ที่เท่าที่ดูจะไม่มีจะไม่มี speed ให้นะครับ ก็จะมีแค่ speed เดียวนะครับ มี speed speed เดียวนะครับ เวลายกออกมาเนี่ยครับข้างบนที่เป็นมอเตอร์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว มอเตอร์พร้อมหัวดูดนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้สายไฟจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับ เราต้องซื้อสายไฟ สำหรับ เสียบมาพิเศษนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจะเป็นสายนะครับ สายอ่อนนะครับสำหรับ ดูดฝุ่นนะครับ สายอ่อนก็จะประมาณหนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็จะมีตัว อันนี้จะเป็นหูจับนะครับ หูจับแล้วก็มีฟองน้ำนะครับ แล้วก็จะมีตัว หัวดูดฝุ่นนะครับ อันนี้สำหรับดูดฝุ่นตามบ้านนะครับ อันนี้ก็ดูดฝุ่นในบ้านได้ ก็จะมีอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ให้ครบชุดเลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นหัวดูดสำหรับดูดตาม ซอกตามอะไร หรือว่าดูด รถยนต์ก็ได้นะครับ ดูดตามพื้นของรถยนต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือมาให้เรียบร้อยนะครับ บอกรุ่นอะไรเรียบร้อยเลย แล้วก็จะมีตัวแผ่นกรองนะครับ แผ่นกรองที่เป็นแผ่นกระดาษนะครับ อันนี้ก็ เอาไว้เวลาเราใส่สำหรับดูดฝุ่นนะครับ เวลาดูดฝุ่นตามบ้านตัวนี้ก็จะกรองนะครับ ฝุ่นก็จะอยู่ในนี้ ก็จะ สามารถที่จะเก็บเอาไปทิ้ง ได้ง่ายนะครับ เอาไปเคาะออกใส่ถังขยะเสร็จแล้วเราก็มาใส่ใหม่นะครับ แล้วก็จะมีลูกล้อนะครับ ตัวนี้จะมีลูกล้อให้สี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบใส่ทีหลังนะครับ มาใส่ทีหลัง จะมีลูกล้อสี่ตัว เพราะว่าเวลาดูดน้ำ เวลาเราเข็นไปเข็นมา มันจะทำให้ง่ายนะครับ เข็นง่าย เพราะว่า ขนาดน้ำหนัก ที่บรรจุได้เนี่ยต้องสามสิบลิตรนะครับ ก่อนที่จะใช้งานนะครับ เราก็ต้องประกอบล้อเข้าไปก่อนนะครับ อันนี้เขาจะไม่ได้ประกอบมาให้เรานะครับ แล้วก็ต้องประกอบเองนะครับ ตัวที่จะตัวที่ประกอบเองนะครับ ก็จะมี ตัวล้อนะครับ ตัวล้อเล็กๆสี่ล้อนะครับ แล้วก็มีตัว ตัว ด้ามจับ สำหรับมอเตอร์ด้านบนนะครับ เวลาเรา ถอดออกจากตัวล็อกนะครับ แล้วก็จะจับตรงมือจับนะครับ ก็จะเราก็ต้องต้องประกอบเองตรงนั้นนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็อ่านดูคู่มือนิดนึงนะครับ เวลาเราซื้อ เวลาเราซื้อมานะครับ เพราะตัวก่อนที่ใช้อยู่มันจะเป็นแบบมีสอง speed นะครับ speed เบา ครับ แล้วก็ speed แรงนะครับ ใช้ทำเป็นแบบเล็กๆนะครับ แต่ตัวนั้นก็ใช้ได้มานานหลายปีเหมือนกันนะครับ สองสาม ปีนะครับ ทีนี้ก็เลย ลองซื้อตัวนี้มาดูนะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ อันนี้ ค่อนข้างใหญ่เลย สามารถที่จะดูดน้ำก็ได้ ดูดฝุ่นก็ได้นะครับ ลองดูแบบนี้เขาเรียกว่าแบบใน ที่ร้านเขาบอกว่าเป็นแบบอุตสาหกรรมนะครับ ก็เลยลองซื้อมา ทีนี้เดี๋ยวก็จะประกอบ แล้วก็จะมา ดูซิว่ามอเตอร์นะจะแรงขนาดไหนนะครับ เวลาเราดูดฝุ่นนะครับ จะแรงไหมนะครับ มอเตอร์ตัวนี้ก็จะมีตัวระบายอากาศนะครับ ตัวระบายอากาศด้านหลังนะครับ ตัวดูดฝุ่นก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้ก็จะอันนี้ก็คือจะประกอบ นะครับ ประกอบแล้วก็ใส่พวกสายพวกอะไรเข้าไปให้มันครบนะครับ พอประกอบเสร็จแล้วนะครับ ใส่ล้อไปสี่ล้อเล็กๆนะครับ แล้วก็ ทีเราก็จะสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้สะดวกนะครับ เวลามีน้ำหนัก เก็บฝุ่นที่มีน้ำหนักนะครับ เราก็จะเลื่อนได้ อันนี้ตัวตัวที่ผมใส่อยู่นี่ ช่องนี้เป็นช่องระบายอากาศของมอเตอร์นะครับ ผมใส่ผิดนะครับ ตอนแรก ตอนแรกนึกว่าตัวที่จะดูด น้ำดูดฝุ่นนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ต้องเอาออกมาก่อน ตัวนี้จะเป็นรูสำหรับระบายความร้อนนะครับ สำหรับตัวที่ดูดฝุ่นก็จะอยู่อีกฝั่งนึงนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้เวลาผมใส่ออก เวลาผมใส่ไปตอนแรกผมนึกว่าตัวเนี้ยนึกว่าใช่ตัว ตัวตัวช่องดูดนะครับ เพราะว่าใส่ได้พอดีเลยนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้ใส่ผิดนะครับ ต้องใส่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ลองดู อันนี้ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ ยังไม่รู้ว่าใส่ผิดนะครับ พอเปิดเครื่องมาแล้วมันมีลมร้อนดันออกมานะครับ มันจะไม่มันจะไม่ดูด ก็เลย รู้ว่าใส่ผิดแล้ว ก็เลยรู้ว่าใส่ผิดแล้ว เดี๋ยวจะเอาออกนะครับ แต่สักพักก็ต้องต้องเอาออกมาลุยอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวดูดนะครับ หัวดูดที่จะดูดตามซอกนะครับ แล้วก็ตามรถยนต์ ตามซอกตามรถยนต์นั่นแหละครับ อันนี้ก็จะมีด้ามนะครับ ด้ามจับ เราประกอบด้ามสำหรับดูดฝุ่นตามบ้านนะครับ จะมีอยู่สามท่อนนะครับ เวลาเราดูดเราก็จะ ประกอบสามท่อนนะครับ แล้วก็จะถือดูดตามบ้านไปเรื่อยๆนะครับ แต่เราจะเราจะได้ไม่ต้องก้มนะครับ อันนี้อันนี้ก็ประกอบนะครับ ประกอบ สามท่อนนะครับ ผมประกอบแค่สองท่อนนะครับ แล้วก็ ประกอบให้เพื่อนเพื่อนดูว่า มันประกอบ ได้แบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ แบบคล้ายๆดูดตามพื้นนะครับ ดูดพื้น ตามบ้านนะครับ ตามบ้านเรานะครับ อันนี้ใส่ไปแล้วที่ตัวเอง รู้ตัวว่าใส่ผิดนะครับ ก็คือเวลา เสียบ เวลาเสียบปลั๊กไปแล้วอ่ะ มัน มันมีลมออกนะครับ มัน มันไม่ดูดนะครับ อันนี้ก็คือใส่ผิดนะครับ เพื่อนๆที่ซื้อมา เพื่อนๆที่ซื้อมาก็ อย่าลืมนะครับ พยายามดูคู่มือให้ ดีๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า ไอ้เนี่ย เวลาถ้าเราใส่ผิดแล้วมันใช้งานไม่ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ลองเสียบดูนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผิดนะครับ อันนี้ผิดนะครับ เพื่อนๆอย่าทำตามนะครับ อันนี้ผิด มีลมร้อนออกนะครับ นี่ก็คือเป็นรูระบายอากาศนะครับของของของเครื่องนะครับ ไม่ใช่รูที่เราไม่ใช่รูที่จะดูดฝุ่นนะครับ ต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่ได้เสียบที่ตัว มอเตอร์นะครับ เราจะเสียบที่ตัวถังนะครับ นี่ตัวนี้ฝั่งนี้นะครับ ถึงจะดูดได้นะครับ อันนี้ก็จะใส่เข้าล็อกพอดีนะครับ บิดนิดนึงนะครับ ก็จะเข้าล็อก อันนี้ดูดแน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะถอย ได้ เป็นเป็นยี่ห้อโทเทิลนะครับยี่ห้อโทเทิล ขนาด หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับที่ผมซื้อมาราคา สองพันสองร้อย บาทนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าถูกต้องครับสำหรับ ถ้าเรา อยากจะใส่ด้ามที่มัน ยาวแบบนี้นะครับเวลาเวลาดูดฝุ่นตามบ้านจะได้ไม่ต้องก้มนะครับแล้วก็ประกอบ ประกอบเป็นสามท่อนเลยนะครับ ตรงนี้ก็เลื่อนไปเลื่อนมาได้สามารถที่จะดูด ฝุ่นตามพื้นบ้านได้สบายๆนะครับ มีขนาดกำลังวัตต์ที่ที่เยอะนะครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นรูระบายอากาศนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวดูดูดฝุ่นนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นตัว เปิดให้น้ำไหลออกมาเวลาเราดูด น้ำนะครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้สามารถดูดน้ำได้ดูดฝุ่นได้นะครับ ก็มาสาธิตให้เพื่อนๆดูครับประกอบและวิธีการใช้งานนะครับว่าทำยังไง